มันสีพระ
จีวรจีวรพระเดสีส้ม
โอ้ย ปักมิ้นไง แอดมินมาแต่ละมือแต่ไม่จะเป็นอย่าง ฉันลำไรอะล่ะโทรหาพลังพลอยู่มือลูกพญาโท จะเป็นเปียลอยโทรเปียลอยเมียหลงมวยเมื่อยเนาะ เป็นม้วนบอกนาตีได้ คำว่าอันคำว่ายาดมมาสั่น บอกคุยก่อน มึงโทรหาผู้ใดกระดอกกระเดียจะดอก ลำลีลำไร โทษ อยากมีคนโทรหาจัง เลขาคนใหม่ บ่แม่นดอกปัวมัน แล้วแต่สิว่า ห่านเบ้า หันกล้องก่อนเด้อลูกค้ามาหลาย ขออยู่มุมนี้ไปนึง ขอเบี่ยงกับลูกค้าเข้าเยอะให้เกลื่อนลูกค้าก่อน ให้เกลื่อนลูกค้าที่มาเที่ยว ลูกค้าผมน่ะ บางคนกัน แบบว่า มาส่วนตัวสินะพี่น้อง ไม่ได้สะดวกเนาะ ลูกค้าเข้าไปแล้ว แม่คิงเมื่อคืนนี่แม่ยายคิงกัน เมื่อคืนนี่แม่ยายคิงกับไปนอนอยู่ที่ของเมแซม เมแซมไหลไหลห้องไหลขึ้นตื่นแม่ยายคิง งานใหญ่กับค่ายยุ้งข้าวเหรอใช่ครับ ฝากเลยนะครับ เมคิงเกิดตั้งชั้นสอง เมแซมมาบอส แม่ตกใจ แม่ตกใจพะนะ เห็นแม่ยายคิงนอนตดโป่นพะนะ แม่ร้องเหลือขึ้นแม่เหลือตายพะสัน เหลือตายแปลว่าอะไรแม่สะดืนแม่สะเดิน ลูกค้ามาหลาย ลูกค้าสาวๆกับย่านเห็นติดกล่องไรสดกับย่านมาก นอตอบอกให้ไปนอนอ๋อ แม่มาทันฉากเมื่อเช้าปะล่ะ ฉากบอสบิ๊กจากการพนักงาน ดีเด่น แม่คิงมาทันฉากเมื่อเช้าไหม6 โมงเช้าน่ะ บอสบิ๊กสังคายนา พนักงานดีเด่น ไฟล่อคลิปเพื่อนรักพรุ่งนี้ ยาดมหอมมากได้รับในวันนี้ขอบคุณนะครับ ปั๊บปะดับปะดับปะ คนเยอะมาก ไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน คนนี้ภาษาแก่ใจ โบราณว่า ปัญญาช่างสา อีกครั้ง
อันนี้นานแล้วนะ
ไปบิ๊กเมลเทน กับอีสานนครศรีไหม ไม่ได้ไปครับผมมีงานเหมือนกัน ผมมีงานโตเกียววงใหญ่เหมือนกัน ไม่ได้ไปนะครับ ไหนดูอะไรดูซิ
ดมกลิ่นเทียนครับ
ปาด
ที่หน้าห้องน้ำฟินคลับมีขายนะครับเท่าไหร่
เท่าไหร่
อ้าวพอได้ซื้อ
ถามได้อย่างทายมัน
79 79
เอาราคาจริงน้ำ
หน้าห้องน้ำ120
120
ให้แม่เขาเถอะเขานอนดึกผมก็ซื้อที่หน้าห้องน้ำนี่แหละ
น้ำ120ในตอนนี้เท่าไหร่
79
9
พอแล้วเราจะสั่งที่ไหน
เฮ้ย
หน้าห้องน้ำดีกว่าเพราะว่ามาเที่ยวฟินจริงอันนี้ฟินจริงครับพี่ๆทุกคน
ใครมา ใครมา
โอ
สวัสดีค่ะ
้ยโกกีพาวเดอร์สลิมฟิตบอก
สวัสดีค่ะ
บาท
บัตรยัง
ไปข้างในก่อนเลย
อุ้ยกระเป๋าสวยจัง
เอา
เอามาบ่ายพวกนี้วาสนาน่ะบาละแสนสองแสนน่ะนะ
บ้านเหรออ่ะอะไรนะเกรดเอ
บา
โทรศัพท์สวยเนาะ
อุ้ย เอานะว่า
ร้านเดียวกันเขาบอกแล้ว
เอาเหรอ ซื้อกี่เครื่องล่ะ
เครื่องเดียว
ที่เขาซื้อสองเครื่องดิ
ใครว่าสีส้มซื้อเครื่องเดียวค่ะ
ก็จะเห็นนะเขาเนาะเขาว่าเขาออก
ขอลง
สีส้มมีเครื่องเดียวค่ะ
ขอลงคลิป
สีส้มมีเครื่องเดียว
เนาะ
บาทใบละแสนใช้ได้แค่นี้เด้อพี่น้อง
ไหนมีแป้งไหมมีแป้งไหม
เดือนหน้าจะได้ไหมนี่
ไหนแป้งโกกี
เดือนหน้าวันเกิดจะได้ไหมนี่แอล
ไม่มีตังค์แล้วค่ะ
โอ้ยน้อยมากผลประกอบการ
ให้แต่ความจริงใจ วันเกิดน้อง
ไม่ได้เลยโอ้ย
ให้แต่ความจริงใจกับวันเกิดน้องนะ
ไปแล้วไปบนเขาเลย
โอ้
ป๊า เลขขาไปใส่ละ
ได้ค่ะไม่มาทำงานอยู่
ขีสมองสุด13 ทีหนึ่ง <laughs> แล้ว399ล่ะ
ฮะ
แล้ว399ล่ะ
โอ้
จะเกิดอะไรขึ้น
ก็ไม่รู้ คนดูเท่าไหร่
<laughs> 1,400ไม่เรา3.999ไหม
เตรียมตัว
เตรียมตัวเตรียมใจ
เตรียมตัว
เตรียมเพราะเตรียมใจพร้อมหรือยังน้องน้องพี่ สองเรานี้ชีวิตจะสุขสันต์ หน้าจอผมก็มีลูกนะครับน้องน้องน้องอะไรน้องอะไร ใครรู้จักชื่อลูกผมครับน้องนาอะไรน้องนาลิอะไร น้องนาลิตะอะไร น้องนาลิอะไรตะอะไร น้องนาอะไรน้องลิอะไรน้องตะอะไรน้องจังอะไร บิวเจ็ดจะมาขอ8จะหาอย่างกับ8 8อะไรคือ8ลำไร แก้วใครนะ
โกกีไง
โกกีเหรอ นางกินไวน์เหรอ นางยังนั่งกับเราอยู่เหรอ
นั่งมาร้องเพลงเลย
เขาไม่เคยนั่งกับบอสนะน้องน่ะ
ได้เอาบัตร VIP มาไหม ได้บัตร VIP มาที่เอาให้ไปแล้ว
พี่โต
ที่ตัวไหน
บ้าน
ลูกค้ามาเหรอ
ใครเอา
มาม่าสั่งว่าจะให้ลูกค้า ไม่เอาให้แล้ว
มาจิบไวน์
ไม่ได้มาด้วยเหรอไม่หมดเหรอ
เดี๋ยวอันนี้แต่งกันไปก่อน
มีอันเดียวแบบเอ็กซ์คลูซีฟ
เดี๋ยวให้พวกพี่เมลิสาอะไรเงี้ยแต่งกันก่อน อันนี้
คือว่าเหมาอันนี่ซีลาซิบแบนเศร้าแบน
ก็วันนั้นไม่มีลูกค้าค่ะ ถามโซ
ซิบแบนเศร้าแบน
ไม่เอาเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปดูที่ยังตังก่อน
เอา
เอาไปแล้วเขาที่เราเอาไปมันจะผิดศีล อยากใส่กูชาแนลจังรองเท้า กุชชี่
ชาแนล
กุชชี่ชาแนลแข็งบอก ร้านข่อยพี่น้องไม่แต่แบบว่ามาเที่ยวหลังเที่ยงคืน ข่อยอยากปิดตี6 7 โมงเช้าได้ดิ ขันบ่ข้าเมื่อย พนักงานเหย้าพนักงานปีบ่ได้ พ่อโจตัวจริงครับ จริงเหรอ ตัว เดี๋ยวพ่อโจตัวจริงอยู่นี่ บ่แมน เมียข่อยมักเจ้าซื้อยาดมมาดมจนข่อยวิน เอิ้นซื้อเหล้าเห็นนะครับ ซื้อปินเด้อครับพี่ปิน พี่ปินสวัสดีครับเอปินสวัสดีครับ พี่ปินสวัสดีนะครับน้องบิ๊กสวัสดีพี่ปินนะครับ บอสโจตัวปลอม ฉันรู้อยู่ กูอยากไปเต้นหมอลำวะเอาตะกร้าก่อนนะ
เพชรบ้านแพง20 นาที
10 โมงเช้าจ้าพี่
เอาไหม
อยากบอกในใจ ว่าน้องหักอ้ายอีหลี หัวใจน้อง อยากดม ถ้าคุณอยากเติมเกย์คุณต้องดมยาดมฟินแฮงนะครับ แล้วคุณจะได้ feel เติมเกย์สุด เดี๋ยวเข้าไปดูลูกค้าหน่อยก่อน มีอยู่เดี๋ยวมาจะเทเยอะ ไม่รู้มันเป็นแคชเชียร์ ลูกค้าเยอะนะครับ ลูกค้าหลายพี่น้องลูกค้าหลาย ลูกค้าหลาย มายังไง ลูกค้าเยอะลูกค้าเยอะ ไลฟ์สด สบายดีไหม ปีใหม่หล่อมาก ไปได้ไหม ว้าว ช่วยหน่อย เชิญช เนี่ย
มาเที่ยวกันเนี่ยนะคะ
ฮะ
มาเที่ยวฟินคลับกันเนี่ยนะคะบอสหล่อมากบอสหล่อมาก
นี่ ไป ไหน
พี่บอส พี่บอส วันเกิดเขา
Happy birthday to you
Happy birthday to you
อ่า
สักหน่อยได้ไหมล่ะสักหน่อยได้ไหม
ผมกินไวน์พี่
อ๋อโอเค มา
ผมแก้วผมแก้ว
ขอบคุณนะวันนั้นน่ะที่ให้ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไปไปไป เอาพวกแก้วเนี่ย โค้ชคุณภาพ พักผ่อนน้องพักผ่อนพักผ่อน
ไม่ได้กี้หมดกระเป๋า
โอเคแม่ อ๋อ โอ้ยมันเต้นมันเต้น เออ ร้านฟรีครับ เดี๋ยวนะ พี่เขาอยู่ไหนนะมากเยอะมาก ทักทายซีหน่อย เบอร์47มาแล้วจ้า รอมาก
สวัสดีครับ
อ่านดูอ่านดู อ่านดู
จงเหวยหลง
ฮะ
ไม่รู้ใคร
ไม่รู้ เดี๋ยวตา หล่อมาก บักฮามึงเอ้ยมึงก็เป็นรอนะบักปอบมึงเอ้ย รอครั้งรอเนี่ย สมพ่อมึงเป็นพนักงานฟินคลับเนาะบักรอบักรอบักรอ เออ
ว้ายป๊าป๊า
เอาแม่น้ำหวานแม่น้ำหวานไปใส่นี่
แม่น้ำมันเอาตัวไหนนี่
ไอ้แม่น้ำหวานอันนี้แม่น้ำหวานเหรอ
ใช่ค่ะแม่น้ำปลา
ได้ยินข่าวว่าแม่แบบขายเรียบ120 บาทเหรอ
120 บาทค่ะดิฉันซื้อไปค่ะ120 120 บาทเด้อพี่น้อง
ถ้าซื้อตรงนี้เท่าไหร่79 บาท
179 บาทได้ข้างนอกได้ปะ
ถ้าซื้อร้านล่ะ
ถ้ามาซื้อในฟินคลับ120 บาทเพราะว่าเราซื้อผู้ชายดมค่ะผู้ชายต้องเอาผู้ชายเดี๋ยวจะหาว่าโกหกเอานี่ไงคะทุกคนค่ะ สิบอกเด้อว่าดมมีแห้งค่ะมีแห้งอย่างนี้มีแห้งแบบซึ้งถึงแบบ
ดมตรงไหนอะดมยังไงอะ
ดมอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ
ดมอย่างนี้ค่ะ จะบอกให้
รีวิวจริงจังมาก
ใช่ค่ะจะมาดม อันนี้น้องอะไรนะ ยาดมนะคะทุกคนฟินแหงนะคะแต่นอกจากฟินแหงแล้วคือ
โอ้
ฟินจริงค่ะ หนักกว่านี้ค่ะจะบอกให้คันผู้ใดมาผ่านดิคือผ่านดีๆก็พี่น้องเอ้ยก็บอกซื้อใจ
ฟินแหงที่ว่าฟินแหงแล้วยังไม่สู้
ยังไม่สู้ ฟินขับค่ะทุกคนค่ะ
เบิ่งเอา ลูกน้องบอสหนีขนาดนี้
ทำดีทำถึง
เป็นผมในจองมา7 วันติดแล้ว
คนดูเห็นไหมเนี่ยเยอะมากเนี่ยเขารอดูรีวิวอยู่ฟินแหงอยู่นี่
เอาแต่ว่ามีแห้งอีกทุกคนแบบว่าบินมากค่ะเนี่ยแล้วก็แบบว่ามีลูกอมมียางขายได้แต่ว่าเนี่ย อ๋อ อีหลีบ่ได้บอกเด็ดได้มีแห้งอีหลี
บอส
เอา 120ฉันก็ซื้อค่ะเพราะว่าฉันเริ่มแบบได้ที่แล้วใช่ไหม
บอสได้พรีเซนเตอร์ไหม
เขาว่าอะไรอ่านเอาอะไรอะไรเนี่ย
โอ้ยอิจฉา ทุกคนค่ะ ถ้าไม่ต้องอิจฉาค่ะมาที่ฟินคลับเท่านั้นค่ะ
อันนี้รีวิวเจ็บผู้ใช้งานจริงวะเนี่ย
ใช้งานจริงค่ะแบบว่าลูกอมผู้ชายก็แบบซื้อให้นะคะ
อ๋อ ลูกค้าเด็กผู้ชายซื้อเท่าไหร่นะอันนี้เท่าไหร่
อันนี้50ค่ะ
แล้วซื้อเด็กผู้ชายเท่าไหร่
โอ้ยเยอะอยู่ค่ะ โต๊ะ B3 นะคะทุกคนอ่ะดูสิคะฟินอันนี้ฟินแทงอันนี้ฟิน
โอ้
จริงค่ะอันนี้ฟินจริงค่ะฮัลโหล
อยู่ดีได้พรีเซนเตอร์เหรอ
ได้ไหม ได้ไหมไม่ได้ มาเรื่อยๆนะเราว่ามันน่ากันมันใกล้หน้าที่ไป ไปไหน เขาว่ามันไกลหนาที่ไปเขาบอกว่าเมื่อกี้นี่ เบอร์อะไรนี่ เยี่ยมไง ยาดม ซื้อยาดม ไม่ได้กี้ ธนาคารเข้าไม่ได้ พรุ่งนี้เนี่ยเข้าได้
2,000ลูก
มัน120นี่ยาดม เอา อย่าลืมจดไว้ด้วย
แม่บ้านเขาจะเป็นคนจบไม่ใช่หนู
อันนี้เมย์
ยืมมาเหรอ พี่ยืมมาเหรอ
ลูกค้าเยอะมาก ลูกค้าเยอะมาก
ไปแลกกับธนาคารมา
ร้อนมากค่ะ ฟินคลับขอนแก่นปังมาก
นี่นะ นี่ลูกสองพ่อ
วันนี้เข้าร้านนะครับ บอสบิ้กเข้าตรวจงาน
ครับ เอฟ เก่งนะครับค่ายนครศรีธรรมราชครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเช็คข้าวครับเช็คข้าว
เอา มันเตือนแล้ว มันเตือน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  มันเตือนมันเตือน